ใช่เหรอพี่ปิดเสียงไว้เหรอ เฮ้ยโทรศัพท์แหลก นี่ใครเนี่ยไอ้วันนี้น่าจะเป็นคนดูพี่
ไอเด็กเหี้ยตรงไหนที่คิดจะล้มกูก็โหดดังเป็นลามาจาร skill มึงหลีกไม่พ้นกูน้ำลายเหี้ยอย่างมึงไอสัตว์มาบอกว่าอยากจะล้มกูแล้วพวกกูเก็บไปอีกยาวพวกมึงคงหนีไม่พ้นกูฮุกซ้ายเข้าที่เบ้าให้มึงยับจนคางแตกและกูไม่อยากจะคุยกับมึงไอเหี้ยเตี้ยประสาทแตกและหน้ามึงโคตรจะหนาเกินกูขออีกทีจนกรามแตกแต่ถ้ามึงอยากจะคุยกับกูไอ้เหี้ยนี่แม่งมาแปลกกูยกเดินมาเป็นกองทัพตัวไหนที่ว่าเจ๋งมึงมาลองวัดเดดไลน์ได้ไม่จริงมึงมาลองนะเรื่องทองที่เสร็จมาลองวัดไอหินโชว์พาวไม่ได้ฟอร์มนะเรื่องเหี้ยให้มึงที่กูยอมรับถ้าเกิดมึงอยากให้กูยอมกลับตีนกูดีไอสัตว์เดี๋ยวพวกกูยอมสองพันยี่สิบเอ็ดพวกกูไม่กลัวเกมป่าบอกพวกกูอ่านมือระบาดที่กูเองแล้วกูยิงมันจนหนักกว่าจะจับพวกมึงทีพวกกูยิงยากระสับมากูเร็วยากระทิ้งทำมึงดิ้นลงไปแล้วกว่าจะซ้ำมึงอีกทีไอเด็กเหี้ยกระจอกวันบีพวกกูที่จะซ้ายมึงนอนยาก่อนกูจะยิงดาบประกาศเป็นนับดาวตุ๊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 
แต่ว่าผม คนดูพี่ว่ามันจะตึงขนาดไหนเชียวเพราะโบเก้นหาย เออพี่ เฮ้ยมันหมุนเร็วเกินสวย ได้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  เออสกอร์มันห่างเกินไปผมก็เลยจะถามเนี่ย อย่าเก็บหมดละเดี๋ยวผมไม่ได้คิวอยากได้เนาะ มาตัดเสียงได้แล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้ shit dirty everyone be like I'm a bed like I'm a fuck like I'm with the suck like I'm with the hip this way ไอ้ someone okay กูบอก no way ชิเดินเข้ามากูบอก
ไม่
no pain
ไม่
you know what I mean ช่างแม่งเลยมึงกูจะฟิปกันแต่ในสรรหามาทุกวันให้กูฟิปกันแต่เตนะไอ้
ทำไมวะ ไหนอะ เยอะเหรอ
yeah line win off the key นะถ้าหิวไอ้สัตว์ก็แดกข้าวแต่ถ้ามึงห้าวไอ้สัตว์ก็แดกตีนะไอ้คือพวกกูเฟี้ยวมาตั้งแต่เกิดอะถ้าพูดถึงการกระทำกูจ่อยยำรถพ่อมึงระเบิดปีศาจที่ข่าวกูมิดไนท์อะพวกมึงกระจอกกูดินไลท์บอกไปนี่กูเอาจริงอะจะเจอกับกูต้องของจริงอะเขาบอกกูเหมือนนักเลงแต่กูไม่ได้เอาปืนยิงอะ
โอ้ ย โอ้ยว่าอะไรเนี่ยว่าว่าแล้วฟัก โอ้สูงอ่ะ
เฮ้สาวๆบอกอีโรติกอ่ะเมื่อคืนกูจัดไปสองกูบอกเขาชอบอยากเอาอีกอ่ะคืออย่ามาห้าวใส่เดดไลน์อ่ะเวลากูว่างกูเกทไฮอ่ะอายุสิบหก
ก็จะวิ่งไปชูป่ะ